นึกถึงแต่ผู้อื่น แต่ผู้อื่นในที่นี้ไม่ใช่ตัวสู ไอ้ตัวกูตัวสูต่อเมื่อมันจะกัดกัน มันจึงจะเป็นตัวกูตัวสู แต่ถ้าพอไม่มีความรู้สึกที่จะกัดกันแล้วมันก็ มีแต่ว่า เราหรือผู้อื่น หรือถ้าว่ายิ่งไปกว่านั้นมันก็มีแต่ว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แต่ความรู้สึกที่ถูกต้องมันเกิดขึ้นว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแล้วมันไม่มีเราไม่มีเขา แล้วมันจะมีตัวกูตัวสูที่กัดกันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นมีการกัดกันที่ไหนเป็นพระเป็นเณรก็ดีเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีตอนนั้นผีมันกัดกัน ถ้าเป็นมนุษย์มันกัดกันไม่ได้ เพราะว่าถ้ามนุษย์มันมีจิตใจสูงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นั่นขอให้เข้าใจเถอะว่าถ้ามันมีอะไรประหลาดมาแล้วมันเป็นผี ท่านอย่าไปคุยกับมันอย่าไปกัดกับมัน อย่าไปโต้เถียงกับมันมันเป็นผี นี่เราจะต้องรู้ในข้อนี้ ว่าตัวกูตัวสูนั่นมันบ้าจัดเดือดจัดอย่าไปยุ่งกับมันเลย ถ้ามีเรามีผู้อื่นมีเราเองมีผู้อื่น ก็มองไปในแง่ที่ว่า เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ที่ทำไมต้องมีเรามีผู้อื่นนี่มันเป็นเรื่องโลกสมมติ เพราะว่าเราก็มีบ้านเรามีเงินของเรามีอะไรของเรานี่ มีอะไรของเราตอนนี้ซึ่งล้วนแต่เป็นเหตุให้ลืมตัวให้เกิดเป็นกูเป็นสูขึ้นมาทั้งนั้นนะ แต่ในบางเวลามันยังไม่เกิดเพราะว่าไม่อยากจะกัดกันมันกลัว แต่พอเผลอเข้ามันก็ไม่ก็เกิดลืมก็ลืมกลัวพอลืมกลัวมันก็กัดกันนี่การเบียดเบียนเป็นอย่างนี้ กัดกันด้วยวาจาด้วยร่างกายด้วยจิตใจนั่นก็ตามใจเลยมันได้ทั้งนั้นเลย นั้นขอให้นึก ว่า ผู้อื่นก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับเรา เราก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับเขา แต่ถ้าเรามามัวนึกแต่เรื่องตัวเรา เดี๋ยวเราจะเผลอ จะเผลอไปทีละนิดทีละนิดจนเกิดตัวกู เขาโง่งเขี้ยวยาวอะไรออกมา ทั้งหาทางป้องกันไม่ให้มันเกิดอย่างนั้น ก็คือลืมตัวเสียลืมของตัวเสีย ก็ไปนึกเห็นแต่จะทำประโยชน์ผู้อื่น ให้สนุกไปเลย เพราะถ้าไปนึกถึงแต่ตัวเราของเราไม่เท่าไหร่มันจะเกิดตัวกู แล้วเผลอเข้ามันจะกัดกัน แล้วถ้าไม่กัดใครมันกัดตัวมันเองมันเป็นหมาบ้า มันจะกัดตัวเองให้เดือดร้อนนอนไม่หลับเป็นโรคเส้นประสาทเป็นบ้าเป็นอะไรไปนี่ ถ้ามันไม่ได้กัดเพื่อนมันก็กัดตัวเองมันไม่ไหวอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกู